ย
มาไหนออก
ไม่ต้องกองเป็นสามกอง แล้วอะไรที่ไม่เอาเอาทิ้งไปยี่
เอา
เอาขนมลงไปฝั่งนู้น
ตบ
เนี่ย
เรียงคนเลย
ทิ้งต้นทิ้งถังก็ใจไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหมียวมึงเด็กยังไงเนี่ย
สกปรกไปล้างมือเลย
ไม่เอาเลย
นี่ดูเราสไตล์แฟชั่นใหม่ เดี๋ยวคอยดู
พี่ซื้อเมลเหรอเนี่ย
เออ
โอ้โหดูเสื้อเขา สั้นมาก
ไม่ใช่มาคือเสื้อไอ้นี่ เสื้ออะไรนะ
เสื้ออ๋อ
สายเดียว เป็นแบบ
เขาอ้วน
เป็นแบบเคสขัดย่อ
ผมซื้อมาสองขวด
อืมสีขาวตัวนี้
วันนี้ผม
เอาผ้ามาเช็ดด้วยได้ไหม
เหมือนไม่เอาสำหรับเลยอ่ะ
เนี่ย
ไม่ต้องยุ่งได้ปะ
เฮ้ยพูดกับน้องดีๆดิ
มันไม่ใช่น้องสักหน่อย
อ้าว
นี่เป็นไงสไตล์ใหม่ไอ้เมียว
ไหนอะ
เนี่ยผ้านั้นนะใช้ได้เลยชุบน้ำแล้วก็ใช้ได้เลยนั่นแหละ
เออ เป็นไงพี่เบลสไตล์ใหม่ สไตล์ฟันดาดอินเทสไม่อ้วนเธอ
เนี่ยอ่อน
มันใส่เอี่ยมเลยดู
นู่น
มันใส่เอี่ยมเลยทุกคน
จะทำข้าวผัดเหรอ
โอเค
เออเออเสื้อเสื้อกูขาดนะ
เสื้อตัวใหญ่อยู่
ไม่ต้องยุ่งขนุนเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยดูพูดจานั่นพูดจาไม่น่ารักเลยอ่ะ
ขนุนก็ไม่น่ารัก
มาเริ่ม
ขอกินน้ำหน่อยได้ไหม
ได้เอาดิรอรอ
เอาหน่อย
อุ้ย
ต่อไหนเนี่ย
โอ้ได้
เฮ้ย
ต่อไหนแต่กิน
อ๋อมันมีสองชั้นกูตกใจแบบกูเปิดขึ้นมาเอ้าอะไรเนี่ย โอ้ยดูเมียวแดกน้ำ
พร้อมแล้วมา
ยังไม่พร้อมรู้สึกอึดอัดมากเลย
ไอเออเสื้อกูมันยืดหมดแล้ว
อึดอัด
กูจะต่อย
ไอเออกูไม่ได้เลย
ไม่ต้องเอามานี่
หัวหน่อยออก
มา น้อยออก
อ่ะเลือกเอา
มึงวนไปทางไหน
เลือกมาทางนี้เลือกเอา
อันนี้
เอาดิ
อ่ะเมียวก่อนเลยคนแรก
เลือกเอากองไหนก็ได้
ตัวไหนก็ได้
อันนี้มันเยอะสุด ดูน่ากลัว
อ่านดังๆนะ
ถือการ์ดด้วยมือทั้งสองข้าง
แล้วใครจะเป็นคนหยิบให้อ่ะ
ปากอ่ะ
ถือการ์ดด้วยมือทั้งสองข้างเลยเหรอ
เออ
ชื่อโคตรยาก อ่ะอยู่อย่างไงก็อยู่อย่างนั้นไปนะแล้วก็เอาเอานิ้วคีบออกนะ
แล้วใครจะหยิบให้ เออ
เอาดิ
เออใช่ป่ะอันนี้เห็นครั้งแรก เอานิ้วจับจมูกอธิบายเดี๋ยวมึงก็ได้เล่น
<laughs>
อ่ะ
ส้มตองส้มตอง
นิ้วกลางแตะกลางฝ่ามือ
เอานิ้วกลางไปแตะกลางฝ่ามือ เออ จ้า อ่ะขนุนต่อไปตามมึง
เปิดด้วยเอาไว้ดูว่าโดนอะไรถ้าถ้าหลุดจาก character คือแพ้เลย
อืม มาอ่านให้ วางการ์ดไว้บนหลังฝ่ามือซ้าย อุ้ยมึงนั่งอยู่คนเดียวเลย มือซ้ายไอ้หนุนทางนี้
มือซ้ายข้างนี้
หนูรู้ตั้งนานแล้ว
ห้ามหลุดจาก
ห้ามห้ามหลุดจากมือนี้
แพ้เลยนะ
ไม่งั้นแพ้
ใช้มือนี้จับการ์ดเอา เอางี้คนแพ้มีบทลงโทษดีกว่า
คือ
โดนคาทุ่ม
คืออะไรอ่ะ
แล้วถ้าพี่เวลแพ้ใครจะ
ไม่โดนเลยกูไม่
คือ
ไปด้วย
อะไรอยู่แล้ว
อะไรอ่ะ
ก็คือการพ่นน้ำใส่หน้า อ่ะเมียว เดี๋ยวเราหยิบให้เมียว เอาไว้ไหน
เอากล่องนี้
เฮ้ยมัน
ไล่เลย
เฮ้ยเขามีน้ำใจว่ะ
งอมืองอข้อมือขวา เรา ข้อศอกซ้ายอยู่เหนือไหล่
เชี่ยยักษ์จัด
เอ้ยซ้ายซ้ายข้างไหนวะ
เซรา
ซ้าย
ซ้าย
มูน
ข้างนี้
เซรามูน
มึงต้องหยิบยังไงอ่ะกูหยิบให้
นี่
มันยากเหรอเออ
อู้จักรแลเหม็นจังเลย
หนีบหูหนีบ
เปียกด้วย
อุ้ย
หูไว้ที่ไหล่
ไหน นี่หูไอ้ที่เอาหูไอ้ที่
กูเริ่มแปลกประหลาดละ
คนพิการเอามาอ่านให้เอาเร็วๆเอามามึงอ่านไม่ออก วางการ์ดบนหัว
เฮียยากจัด
ทำไมอันนี้มัน
ทำไมทำไม
วางบนหัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขนุนขนุนวางบนหัว
ห้ามหล่นนะหนุนหล่นมึงแพ้เลยนะ
ห้ามหล่นนะ
มันร่วนเองอะ
ถ้าล่วงเองก็แพ้อยู่ดีมึงต้องเอามือจับไว้สิ
อืม
หนึ่งเอายังนับหนึ่งสองสามแล้วคือเริ่มแล้วนะหนึ่งสองสามโอเค
อืมเมียว อันนี้ไหม
ได้
วางการ์ดบนนิ้วกลาง
นิ้วนางไอ้ควาย
หนีบไว้
นิ้วนิ้วกลาง
อะไร
อุ้ยเฮียปวด
เอาอย่างเงี้ย
อ่ะ
ปวดไหล่อุ้ยอุ้ย
ไม่ถ้าตรงนี้มันจะ safe กว่ามันแน่น
อ๋อโอเค
เฮียปวดไหล่อะ
กูอุ้ยไอ้ก็ปวดดูเอ้ย
พี่พี่ดูผมก่อนเลยมันอยู่อย่างเงี้ย
ซิล
ยกมือขึ้นให้ข้อศอกขวาเลยนะแบบโอ้โหกูกูเป็นงี้เลยอ่ะ
ยอมแพ้ได้ไหม
ได้โดนคาทุ่มนะ
อืม ใครคะทุ่ม
ปากใคร
เลือกเอา
กูเอง
หนีบการ์ดหนีบการ์ดไประหว่างนิ้วว้ายกระจอก
ปากมือเดียว
ปวดแขน
หนูเอาอะไร
เอาไม่ได้
เอาไหนอันนี้นะ
ด้วยไม่มีมือ มือหมดแล้ว
เอาจักรแลหนีบการ์ด
ไม่มีใครเล่นต่อแล้ว
หนีบ
นี่ดิ
หนีบดิ
มันจะไม่ได้เลือดติด
หนีบ
นี่
โอเคหนึ่งสองสามเริ่ม
อืมเมียวอันนี้เนาะเอ้ยอันนี้
อันต่อไม่อันนี้
สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสามคนด้วยนะครับ
เอาการ์ดปิดตาข้างหนึ่ง
กูไม่มีแว่นนะทำไง
ไม่รอดหรอกนั่งเงี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
มันเขียนว่าอะไรนะดูดิ
การ์ดปิดตาข้างหนึ่ง
เอาการ์ดปิดตาข้างหนึ่งเฮียเอาการ์ดปิดตาข้างหนึ่งเอาการ์ดไหนก็ได้นี่มันไม่ได้บอกว่าเป็นการ์ดนี้ดิก็เอาใบนี้ก็ได้นี่ก็อยู่ท่านี้แทนไปดิ
เออ เออมึงงอแขนดิ สองเออแล้วก็ไปปิด
อืม อืม
ปิดเลยข้างหนึ่ง
ตาไว้
อันนี้ก็ต้องอันนี้
ฝ่ามือซ้ายคว่ำลง
มีใจหนูโชคดีเลยแบบเนี้ย ประตูตลกเลยอะ
หยุด
เอาการ์ดแปะข้อศอกซ้ายว้ายกระจอก
ขนุน
กูจะเป็นอัมพฤกษ์ไหมเนี่ยวันเนี้ย
เอาแขนแตะกันขนุนเอาแขนแตะกัน
ไม่เป็น
แขนเนาะตรงไหน
จะแตกอะไรเหรอ
ดูดิแขนแตะกันคืออะไรวะ
ก็คือเอาแขนไปแตะกัน
เชี่ย
เอาแขนแตะกันให้ได้อ่ะ
อ่าไปแตะนั่นแหละอ่าตีดิเอออย่างนั้นแหละทางนั้นแหละ
ไอเหมียวเอานี้ไหม
แกเอาเปล่าวะ
เอาอันท้ายอันท้ายอันท้ายสุดเหมือนเดิม
นิ้วโป้งซ้ายชี้ขึ้น
ทำไมมันไม่โชคดีเลย
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
แต่โชค
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
ผมพี่เราหยิบให้ไป
เอาไหน
อันนั้นแหละ
เนี่ย
เออ ขออ่านเองได้ปะ เอากาวางบนนิ้วโป้ง
แตะไว้อ่า
เออ
<laughs>
คนที่มีมือคนเดียวก็จะเป็นคนเร็วนะ
นิ้วนางแปะฝ่ามือเหี้ยละ <laughs> อ๋อนิ้วนางแปะฝ่ามือ อันนี้เป็นนิ้วกลางก็เพิ่มนิ้วนางลงไปอีกนิ้วหนึ่งโอเค
ใช่ใครก็ได้
I love you ทุกคน
ใครก็ได้ช่วย
เป็นท่าเรือว่ายน้ำ
ซุปเปอร์แมน
เอาไหน
ไอ้หนุนอันไหนก็ได้ไอ้หนุนอะ
เอาเอาตัวกลาง จะเลือกดีดีขอดีนะ
เออ
<laughs> ขอทีนะนิ้วก้อยซ้ายชี้ลง
นิ้วก้อยซ้ายชี้ลง
ข้างซ้ายคือข้างนี้เอานิ้วนิ้วก้อยนั่นก็ชี้ดูแล้วชี้อยู่แล้วอ่ะนิ้วก้อยตัดเออมันชี้อยู่แล้วมันชี้อ่ะ
ขนุนไม่ต้องขนุนเออ เออชี้อยู่แล้วนิ้วขนุนงอ
เอาไหนครับพี่
เอาอันหัวสุด ครับ
ขออ่านขออ่าน ฝ่าวางมือบนเข่า <laughs> จะวางยังไงวะ
<laughs>
เอายกขาขึ้นมายกขาขึ้นมา
เออยกขาขึ้นมาแบบท่าขัด
เออยกขาขึ้นมาวาง
กูปวดขามากเลยอ่ะ
สมาธิ
ของเอ๋ยใบหนึ่งหยิบ
ขอดูสารรูปหน่อยได้ปะสารรูป
สวัสดีครับ
หยิบของเอ๋ยใบหนึ่ง
กางเกงเปื้อนเลยอ่ะ
หยิบของเอ๋ยใบหนึ่ง อันนั้นแหละ
หนีบ
หนีบ
ทำไงดีอะ
การ์ดไว้ที่อกและคาง
การ์ดไว้ที่อกและคางเอาเอาใส่คางเอ๋ยเอามาใส่ไว้เอามาใส่วางคางเฮียว่าเอาไปเอามาพึกเลย
กูเป็นแล้วล่ะ
เป็นง่อยเหรอคะ ทำไงดีอะ
จมูกมันมากอะตรง
เออ
อุ้ย
แปะเอยแปะ
ให้เหมียวขาทุ่ม
งั้นผม
ได้
งั้นผมก็
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
พอแล้วพอแล้วเก็บเลย
เอาพอแล้ว
รอบสองเลย
ดีนะ
เฮ้ยแล้วทำไมแล้วทำไมไม่เล่นต่อแล้วเอ้ยก็เป็นคนหยิบการ์ด
เล่นใหม่ก็ได้
ยังมีหลายคนที่โดน
อีกรอบอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
เอาให้เหมียวมันพ่นก่อนเดี๋ยว
ได้ไปตรงนู้นเลย
เดี๋ยวมันโดนพี่เบล
ให้กูบ้วนน้ำก่อนกูแดกขนมมาเดี๋ยวมันจะมีเสียงขนมติด
เฮ้ยมึง มึงบ้วนน้ำก่อนเออ
พี่เบลรู้ขอดูไลฟ์พี่เบลได้ไหม
เอา ทั้งปากเลยอะ
ไลฟ์
ได้มาดิ
เอามือถือก่อน มือถือหนูอะ
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่า
อีกรอบหนึ่งค่อยเล่น
โอเคหนูจะจะดูไลฟ์โอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยดู
เค
เดี๋ยวถ่ายคลิปละ
มันคืออะไรของมัน
วนเล่นๆรอบเลยอีเมียวไปกองนั้นด้วย อุ้ยสีหลุด
มึงเรียกกูทำไมเนี่ย
ถ้าหนูแพ้นะ ถ้าหนูแพ้ล่ะหนูก็ต้องโดนค่ะคุณ น้ำเย็นน้ำ
เดี๋ยวไป มึงไปบ้วนน้ำก่อน ไม่มันจะไปบ้วนปาก มันรักเราไง
อุ้ยมีแต่คนต่างชาติมาดูอ่ะ
มีค่า
Hello อาคูดาริอ๋ออินโดนีเซีย Where you from คนจีนหนีเฮา
ขนุนออกไปไป
นี่นี่เจียวเสมอหมิงชื่อ
ขนุน
เนี่ยชอบทำอะไรอุบาทอุบาทในไลฟ์เนี่ยคนก็เลยเกลียด <laughs> ไม่แปลกใจเลย
อะไรเรานันทนาการ
ไม่ใช่รายการแบบนี้มันไม่ใช่ Where you from? I'm I'm from Thailand YouTuber
พร้อมยัง บ้วนน้ำหมด
อืม มา
I love you I love you จุกรู
สุรีวิมล
มาเร็ว
ไอ้ลูกปีไอ้นี่นี่
มา
คนแพ้เลือกเลยครับโอ้ไปทางงูนสิไปทางงูน
อย่าเยอะ
ขอดูขอดูขอส่องกล้องหน่อยเลย
หนึ่งสอง
หนึ่ง
พูดเลยถ้าน้อยถ้าน้อยคูณสามนะ
น้องเขายังไงอ่ะ
ก็พูดไปเลย
ทำแบบนี้ทำแบบนี้ดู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  โอเค กูจะไม่เป็นประเด็น
อันนี้กติกาจะโหดในรอบนี้ใครแพ้โดนขนุน
แล้วอะไรอ่ะ
โดนกู
ไม่ขั้นแพ้โดนเอ่ย
ได้
ไม่มึงโดนที่เบลก็ดีอะ
เย็น
เปียกเลยเลยเปียก เปียกไปทั้งตัวเลย
รูปหน้าดิเอ้ย
เออ
เสื้อ
ยืดเลยฮะ
ผมกดติดตามพี่ด้วยขอบคุณครับสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนครับ
อุ้ยหนาวเฮ้ยหนาว น้ำเย็น
รู้สึกปากสะอาด
รู้สึกมีอะไรยืดๆน่าจะว่าเห่าจระเข้
เอ้ยมานั่งนี่ดิไหลเพื่อนกูหน่อย
โอ้โหพี่เบลฮะ
เฮ้ย มึงเอาเสื้อกูเก๋ตับ
พี่เบลถ้าเป็นท่าเนี้ย ก็ยากขึ้นพี่เบลยากขึ้นนะถ้าเป็นท่าเนี้ย จริง
อืม
อ่ะมึงเลือกเลยวนทางไหน
เฮ้ยอยู่กับพี่เบลน่ากลัว
อะไร มึงน่ากลัวกูอีกดูสภาพมึงสิเหี้ย
มา
มา
จะวางเอง
เล่นเปล่า ใครแพ้โดนขนมขาทุ่มนะ
จริงดิ
จริง
แล้วเมื่อกี้ใครโดน
นี่ไง เย็นไหม
หนาวเลยเฮ้ยให้ให้ตอง
หนาว
ขอออกกล้องหน่อยดิ
มานั่งแทนให้ตองมานั่งแทนจะนั่งนี่
ไอตอนมา entertain หน่อยตอนมา entertain หน่อย
เอ๊ะขอออกกล้องหน่อย
มามามา
ไม่เห็น สวัสดีครับ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ขโมย ขเมร
เฮ้ยอย่าไปว่าเขาอย่าไปว่าเขาเขาเป็นคนดูของเรานะมีมีทุกชาติอะอินโดนีเซียจีน
ไอ้เงินว่ามันก็จะเอามา อะไรอ่ะพี่ขอเล่นอะไรกันคะ
อะไร เดี๋ยวให้ตองร้องเพลงประเทศคุณได้ฟังครับ อ่ะ เอาสิ
ซ้อมกัน
สวมตันสวมตันกลูไปขี้พึ่งนึกได้โอ้ย คนเมอเมอแต่เมเมเมสะตงมวยเป้จะปอจะต้องจะโปจะโปจะปะพาย วันนี้เราเล่นเป็นเกมตลกโยคะนะคะ
ขออีกรอบได้ไหมครับเอาเหมือนเมื่อกี้เลย
กลเมอเมอแต่เมเมเมจะต้อง
เมื่อกี้ไม่มีคำว่ากลมมอ
ไม่มันคือเพลงชาติ
อ๋อ
จะโปจะต้องจะโปจะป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 ะ
มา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 วนไปทางไหน
มา วนไปทาง กูอยากข้ามมากเลยแต่มันไม่ได้เอออยากแบบกระโดดปุ๊บไปที่ไอ้หนุนดิอะ
อะไร ไอ้หนุ่นเป็นเซียนนะเมื่อกี้มันมันได้นะมันมันเก่งนะ
แต่มันหลุดไปสองรอบไง
หลุดแหละ
ไอ้ไพ่อะเอาไปทางไอ้เหมียวก็ได้
คราวนี้คือสมมติว่าจับมาจับมาหนึ่งใบใช่ป่ะก็ ระหว่างจับอะหลุดได้แต่ว่าพอจับเสร็จน้ำหนึ่งสองสามแล้วก็ต้องคีปลุกทุกใบโอเคนะเพราะกันแบบว่ามือเราหยิบไพ่ไม่ได้มันร่วงเลยเข้าใจได้ อ่ะ
ดูหน้าหนึ่ง
ก็คือสมมติว่าเราหนีบอาเซียอยู่เราหยิบให้ไม่ได้เราปล่อยก่อนแล้วก็ไปหยิบแล้วก็เอามาทับต่อ
อ่าถูก แล้วก็นับหนึ่งสองสามแล้วคือต้องคีปลุกทุกใบนะเป็นเขมรโอเค
บ๊อบ
ขนุนหยุด
วออะไรอะวอนี่เตอ วอนี่เตอ วอฉันนี่เธอเตอคืออะไร
เฮ้ยไม่เอา ไม่เอาอย่างนี้ น้อง
ไอ้เหรอไอ้สองคำถามอะไรวะหรือว่าลืมวะ
น้องหน้าบวม
วอนี่เตอ
โมดีติ้ว
เอาดิเอาดิ
โอนไปที่ไอเหมียว
หยิบเลย
เอาอันไหนกันแน่
อุ้ยขอโทษ
ปุ้ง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 
นิ้วก้อยขวาชี้ลง มีอะไรขวาอะไรทางนี้
ใครหลุด character บอกกูนะช่วยกันตรวจสอบ
กันมันมาสมัยตั้งแต่
<laughs>
หนีบการ์ดระหว่างนิ้ว
อุ้ยง่าย
โอ้ง่าย
ไอ้เหี้ยนี้ตะคริว
หนุน
หนุน
แดงมือละ
นี่หนุน
หนูหยิบให้ไอ้หนุ่มมึงไปล้างมือเลยอมนิ้ว
คุยเองก็ได้
ไม่ต้อง
พี่พี่เบง
ถ้าผมเอา
วอวอเจียว watdibell
หัวเจียว
ยูทูบเบอร์โนหนึ่งว้ายไม่เคยเรียนจีนวอเจียวแปลว่าฉันชื่อไอ้ควายไม่รู้ศัพท์ได้ยังไง
เรียนแต่ว่าเพิ่งมาเรียนป หก
อ๋อเรียนด้วยเหรอโรงเรียนมีโรงเรียน
เพิ่งม
ม
จีนด้วยเหรออ๋
ี
ี
อ วอเจียว watdibell
วอเจียวใบตอง
ได้ยัง
แหล่สมิง ฮิปโปเตเตมัส
เดินมาพี่เบลหยิบ
ได้แล้ว เอา
ให้หนุน
อ่าน
มันมามา
นิ้วซ้ายนิ้ว
นิ้ว
นิ้ว
ชี้ซ้ายชี้ขึ้น
ชี้ซ้ายชี้ขึ้นนี่ นี่
นิ้ว
ชี
เฮ้ยคุณ
ชี้
้
นิ้วชี้ซ้ายอ๋อโอเคนิ้วชี้เอออะไรถูกแล้ว
ก็เมื่อกี้พี่เบลนิ้วก้อย
<laughs> ท่าพัดดีเบลท่าพัดดีเบล
โอ้ยคุณนายเลยอะ
เป็นมามา
เออ
นิ้วชี้
เดี๋ยวมึงต้อง ยากเลย
มือสองข้างโอ้โหชิบหายละมือสองข้างประสานกันมือสองข้างประสานกันไอ้เหี้ยแล้วกูจะเล่นท่าอื่นยังไงวะ
นี่หนองมันเซ่
เป็นมามาถึงจะตั้งต้อย
ยังไงก็ได้นี่หว่า โอเคเอาอย่างนี้แล้วกัน
ไม่ได้ต้องกำมือเว้ย
มันไม่ต้องยุ่ง
ยังไงก็ได้เขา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 ประสานกันนี่มันแค่รูปประกอบ
วาง การ์ดไว้บนนิ้วกลาง
มึงก็วางแล้วเอานิ้วกลางแตะดิง่ายกว่าปะเออ ให้คารวย
ทุกคนเราต้องวางอย่างนี้
เอาการทัดหูสาย
รู้จักอดัมฮิตเลอร์ไหมใครวะ
อนามิเตอร์
รู้จักแต่แท็กซี่มิเตอร์ครับ
เนี่ยมันจะทำให้มันติดทับให้มัน
รู้จักแต่อดัมตะเป็ด
หืม อันนั้นเป็ดหรือเปล่า
อดัมตะเป็ดไม่รู้จักเหรออดัมตะเป็ดอะ
อ่ะหลุดแพ้นะหลุดแพ้นะ
อ้าว
อะไร
<laughs>
ชี้เฉยๆ
เออเออ
ไม่เอยลืมไว้หนูไม่ต้องหนีบการ์ด
แต่ไม่ต้องหนีบเว้ย
อ้าวไอ้หนุ่มมันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ชี้ขึ้นอย่างเงี้ยดูดิ
หยุด เออ
ไม่ใช่แค่ชี้ก็คือถูกแล้วไม่เกี่ยวมันจะอยู่ลักษณะไหนมันก็คือการชี้มันจะโกงน้องเพื่อ
มันไม่ได้
โอเค
เฮ้ยกูกลัวมันหล่นอ่ะเอ้ย
ไม่รู้ไม่รู้
เอาผมช่วยทัดไว้ดิ
ช่วยแล้วนี่ช่วย
โอเค ตาใคร
เหมียว
แล้วมันไม่ช่วยอะไรอะ
หยิบให้
ไม่
โอเค
ไม่เสือก
อุ้ยเหี้ยหน้าหี
สมัยสงครามครับพี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่อ watdibell สุดหล่อเทพบุตรที่สุดในสามโยก
วางการ์ดบนจมูกเฮ้ยไม่ใช่ พี่เบลมันเขียนผิด
อะไร
วางการ์ดไว้จนไว้บนจมูกกู
จูมูกูโอเคยากที่ผายเลยเฮียเมียวมึงยากนะเว้ยมึงเอามือแตะไว้ดิ
เออมึงเอานิ้วอันนี้แตะไว้เลย
เออมึงเอานิ้วนั้นอะเอานิ้วนั้นแล้วแตะไว้เลย
ขุดยากเลย
เออจบ
เอายังไง
หนุนจีบให้ได้ตองไอ้เฮียมือไม่มีเนี่ยอยู่ท่าเฮียเนี่ยยาก
วางการ์ดบนหัว
เฮ้ยมันต้องให้หนุนไม่ใช่เหรอ
ก็ไงคอยหนุน
วางการ์ดบนหัว
ไอ้หนุนเอางี้มึงเอานิ้วชี้อะกดการ์ดไว้บนหัวมึงเลยเอานิ้วเนี้ยกดการ์ดไว้บนเออจบ
พี่เบล
หยิบ
อ้าว
นิ้วจิ้มคาง
อันนี้นะ
นิ้วจิ้มโอ้โหเป็นนิ้วด้วยแม่งบอกว่าเป็นนิ้วด้วยไอ้เหี้ย
นี่ นี่ ลูชี้
อ่ะตองอันนี้ของเราตองละ
เอานิ้วไหนก็ได้นะหว่านิ้วไหนก็ได้หน่อยนี่โดเร
นิ้วก้อยซ้ายชี้ลง
มี ฟาซล ที
นิ้วโป้งซ้ายมือชี้ขึ้น
มึงเป็นง่อยเหรอ
ให้เราไว้เป็นอีกก็ได้นะเอา
นี่ไงเราทำอย่างนี้ได้เลย
พี่เบลข้างนี้เปล่า เปล่าโอเคโอเคข้างนี้ก็ได้
ใครแพ้โดนขนมขาทุ่มบอกก่อน ห้ามงองแง
ห้ามขี้โกงไหม
คืออะไร
วางการ์ดไว้บนนิ้วโป้ง เอาการ์ดปิดตาข้างหนึ่งอ่ะ
โอ้โหชิบหายแล้ว
เอาการ์ดปิดตาข้างนึง เฮ้ยไอ้หนุน
มันสับมือ
อ๋อ คือถ้ามันฉลาดมันจะ
ก็ถูกแล้วระหว่างระหว่างหนึ่งสองสามโอเคถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วถูกถูกแล้ว
หนึ่งสอง โอเค แล้วก็
พี่โตมาทำอาชีพอะไรครับพี่
พี่ พี่พี่เบล
พี่เป็นอาชีพ
เอ้ยหยิบให้นะ
ยูทูบเบอร์ครับ
ก็มันจะกระปะละกระกระเป๋ย
พี่เบลวางมือบนเข่า
คีนไม่ได้ห้าไม่ได้ห้า
มึง
วางมือบนเข่า
โดนเหมือนกูเลย
โอ้โหทำไมวะรอบนี้กูโคโลโคตรจากวะชีวิตกูอะ ทุกคนพี่เมฆกระเจียวเอ้ยไม่ใช่
งอมือ ซ้าย
เฮ้ยเขาชักตองว่าควรนะ
ไม่ใช
ค่วน
ถือการ์ดด้วยมือสองข้าง
ควร
คนหน้าที่นั่งข้างพี่ชื่ออะไรคะ ชื่อใบตองแหลสมิงค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าน้องกล้วย
นะ ซื้อปลาซีมีค่ะ
แปะการ์ดไว้บนข้อมือขวา
เออก็ได้จะตายอยู่แล้ว
มันจะเอออ่ะไอ้หนุน
ดีฮะ
อะไร อะไร คือ
เดี๋ยวกูอ่าน
น้องกล้วยเป็นง่อยหรือเปล่าคะใช่ครับ
ฝ่ามือซ้ายคว่ำลง
ฮะ
ฝ่ามือซ้ายคว่ำลง
ของใครเนี่ย
ว่า
ไอ้หนุน
ของหนุน
นี่ข้างนี้ต้องคว่ำลง
ก็คว่ำอยู่แล้ว
เออคว่ำ
ก็นั่นไงรอดแล้วฝ่ามือซ้ายข้างนั้นอะ
เออ
ก็เป็น
ง่ายจังวะ
ทำมือนิ้วโป้งขวามือชี้ลง
กูเหรอ
ใช่
ทำไมชีวิตกูลำบากจังเลยวะรอบเนี้ย ชี้แตะคางโป้ชี้ลง
เออเออลองลองตก
ยกมือขึ้น
ไม่ตก
ให้เหนือ
การ์ด
ให้เหนือไอ้ข้อศอกขวา
<laughs> ดีๆนะ
เหนือระดับไหล่
ทำไมเด
ยกมือขึ้นเหนือไหล่อ่ะ ถูก
เราต้องหยิบให้หน่อย
พี่เล่นอะไรครับมันชื่อการอะไรไม่รู้พี่ไม่มีเวลาอธิบายเลยเพราะว่ามือพี่ไม่ว่างเลยอะครับน้อง
เออนั่นแหละ
มือ
เอาการ์ดแนบ
มือหนูไม่
โยคะ
คิ้ว
ว่าง
หำกลิ้ง
ขวา เอามาสิ
มือหนูจะอ่อนลงแล้ว
ใช่ครับโยคะหำกลิ้ง
อ่ะมา ไม่เอา นิ้วแตะจักแร้
ปัดมา
เด็กที่ไหนวะเนี่ย
เอาแค่นิ้วเออ
กูจะรู้ไหม มือกูจะเป็นง่อยอยู่แล้วเนี่ยให้กูไปสนใจใคร
งูไปเป็น
แต่เรามีแล้วไปถ่ายคลิปนะชื่อใบตองเหรอคะผู้หญิงอ่ะเขาพูดเมื่อกี้อะค่ะใช่ครับใบตองแหล่ครับ
นิ่มแล้ว งูเลย
อุ้ยเหี้ย
แต่มีคำว่าสมิงด้วยนะไม่มีคำว่าสมิงมันจะกลายเป็นแหล่อะครับน้อง
อ๋อแหละ
ตาใครเนี่ย
ตอนหนึ่ง
มุดมัน
หนุนตบปาก ตบปาก
เฮ้ยไอ้หนุนไม่ชูนิ้วชี้
มึงหยิบการ์ดอยู่ไง
ฮึไอ้หนุน
เนี่ย
ไอ้หนุน
แค่คอยนุ่นเนี่ย
ไม่ใช่หนุนไม่ได้หยิบไอ้ตองเป็นคนหยิบ
ก็ใช่เข้าใจก็มันให้หยิบให้น้องก็นับเป็นกำลังหยิบอยู่ไง
เอาไว้บนฝ่ามือซ้าย
วายมีแล้ว
ทำไงเนี่ย
เชี่ยมึงมึงก้มลงดิมึงก้มลงเอามือซ้ายแตะแตะเอาไม่ใช่หนึ่งวะเอาเอาไหนวะมือซ้ายมึงอยู่ไหนวะ
ไม่มี
มือซ้ายอยู่ทางเออทางนั้นเอาแตะ
อ่ะมึงเอามือเนี้ยแตะการ์ดอุ้ยอุ้ยครับ โอเคอยู่งั้นไปนะ
ไม่ได้
เอาพี่เบล
ทำไมไม่เล่นอูโน่ก็เรื่องของเอ้ยก็วันนี้อยากเล่นการนี้ครับน้องวันนี้พี่ต้องสุภาพ
วันนี้จะเล่นอันนี้ค่ะ
ตักเปิดสิเปิดสิ
เอาเตยเร็วรีบอ่านกูเมื่อยแล้วเนี่ย
วางการ์ด
ไม่อันนี้ของน้อง
อ๋อ
ไม่ได้อ๋อ
เออ
เอาการ์ดแปะข้อศอกขวา
โอ้ยชิบหาย อ๋อข้อศอกขวาทับดิ
ข้อศอก
ข้อศอก
อืม
เอาให้กูด้วย
เดี๋ยวเอาของฉันก่อน
เบ่งกล้ามเบ่งกล้าม
เป็นท่าใจเกเรมากเลยกูตอนเนี้ย
วางการ์ดไว้บนไหล่ขวา
โอ้
เอออ่ะให้กูด้วย
จะ ได้
กูจะไม่ไหวแล้วนะทุกคน กูเหมือนกระสือเลยอะ
วางการ์ดไว้บนไหล่ซ้าย
เอาอันใส่เสื้อไว้เอาใส่เสื้อเอาใส่เสื้อไว้
ล่วงสวัสดีพระเจ้าล่วง
ไม่เอาทำให้หน่อย
กูหลบก่อนให้เดี๋ยวติดสิบแปดบวก
กูทำไม่ได้อะ
เดี๋ยวติดสิบแปดบวก จะออกก๊อกได้เลย
เฮ้ยการ์ดตกอะทำไงอะ
What หนึ่งรู้อยู่ในระหว่างไอ้นี้อยู่นับเลยหนึ่งสองสามเริ่ม
มันตกอะ
What's your name? My name is watdibell Channel YouTuber Superstar No หนึ่ง หนึ่ง one million subscribe พี
เอ้ย เดี๋ยวดิ
ทำไมไม่ใช้มือเล่นเหรอคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตองตองตองหยิบให้กูหน่อย
อันนี้ อันนี้พี่ใช้ตีนเล่นเหรอครับน้อง
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้เอาท้ายสุดท้ายสุดอันนั้นน่ะท้ายสุดนี่นี่ท้ายสุดเออ
พี
ตายอยู่แล้วเนี่ย
่แต่ละคนมีชื่ออะไรบ้างครับ
นิ้วก้อยขวาชี้ขึ้นห้ามสัมผัสโดนอะไรเลย
เดี๋ยวพี่ให้น้องมาแนะนำตัวอุ้ยอุ้ยตะคิว
ชี้อยู่ชี้อยู่ชี้อยู่เนี่ย
อุ้ยตะคิวกินนิ้ว
ชี้อยู่
ห้ามสัมผัสอะไรเลยนะ
ตะคิวกินนิ้ว
แล้วอะไรเยอะ
พี่ชื่อ watdibell ครับส่วนคนนี้ชื่อใบตองเหล็กสมิงครับ
ให้หนุน นิ้วอะไรนะ นิ้วก้อยนี่ของก็
อุ้ย
หนีบการ์ดไว้ที่
ก็แก่สีอยู่
อกและคาง
เอยแนะนำเอยแนะนำตัวหน่อยครับเอยแนะนำตัวในกล้องหน่อยครับ
แนะนำให้หน่อยเออ
เขาแพนกล้องไม่ได้
เออก็แพ้ไม่ได้
อย่าแพนเยอะหน่อยโดนแบน
เติมมึงทำให้น้องดิ
ทำไม่ได้
ทำอะไรเนี่ย
ตัวใช้ปากอย่างเดียว
สวัสดีค่ะเราชื่อ
อ่ะอ่ะ
เออฮิปเปอร์โปเตมัสค่ะ
พี่เบลไม่ได้
เออ
พี่เบล
ไอเต้าทำให้น้องดิเอาการดีบค้างมา
เออเอ้ย
ไม่ใช่การนั้นการเสื้อเหลืองอะ
การนี้เอาการไหนก็ได้นี่เขาไม่ได้บอก
อืม
เนี่ยได้แล้ว
อ่ะ
ทำไงนี่
ศอกแนบลำตัวอย่างแน่น
ไอ้แมวการที่หูกูหลุดอ่ะ
กูเหรอ
อย่าง
แสบแนบลำตัวอย่างแน่นอี
เอาจักรแลหนีบการ์ด
ของกู
พี่เบลการที่หู
และของมึง
การที่ที่หูจะหล่นอยู่แล้วขอยกอย่าให้เลย
นิ้วชี้ขวาชี้ขึ้นไม่ให้สัมผัสโดนอะไรเลย
เทีย
ท่า watdibell อะเออ
หยิบให้หน่อยได้ปะ เอาอันท้ายสุดเหมือนเดิม
แล้ว ไม่ไม่มันมันเอามือออกได้นี่เวลาหยิบนี่
ใช่ เอาดิ
จะหนอมือ
คุณสามารถใช้นิ้วนั้นได้นะ
อืม
ได้เอาดิแต่ก็กลับท่าเดิมให้ให้ให้เหมือนเดิมนะ
เราออกได้ใช่ไหม โอเค
อย่าพึ่งค่ะหนุนไอ้หนุนยังไม่หยิบแล้วมันก็ปล่อย
นิ้วหนึ่งจิ้มหู
ไอ้หนุ่นแพ้เลย
หนุนแพ้จบ
แพ้จบ
โอเค
หนึ่งนะทั้ง
ดอกครับ
เก็บเลยครับ
ดอกคนอื่นครับ
ไปถ่ายคลิป
อ้าว
ดอกคือ
เป็นง่อยตั้งนาน
มึงไม่ได้ยอมคนอื่นมึงแค่กากแล้วมึงก็บอกว่ามึงยอม
แล้วใครแล้วใครเป่าใส่มันอ่ะ
นี่ไง
ไม่ใช่หนูต้อง
เก็บการ์ดหน่อยให้พี่ไป
อย่าอย่าให้ให้
ใช่ ไม่ได
เอ้ยเป่าเลย
้
เขา
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปถ่ายคลิปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวตอนเย็นนี้ก็จะทิ้งเกมไว้ให้พวกนี้เล่นนะครับ เดี๋ยวต้องขอตัวไปเวสเกต
อุ้ยเอ้ยน้ำมันหยดอ่ะ
พี่ใช้ข้อศอกเล่นไม่ได้ใช้ตีนหรอกค่ะใช่ครับน้อง
มา
มันเป็นเกมที่แบบเราต้องทำตามคำสั่งนะ มันก็เลยดูเหมือนมั่วๆ
น้ำอืม
แต่จริงๆมันยากมาก
อืมน้ำผม น้ำผมอันไหน อืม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 
มาสิ เร็วๆ วันนี้ขอตัวยาวไปก่อนนะครับ ได้เลยครับโอเคครับเอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับ ขอตัวลาไปเลยครับ
สามสองหนึ่งคู่
ประมาณนี้ทุกคนพี่ไปถ่ายคลิปก่อน